ลัคนาราศีมีน ดวงชะตาของท่านในช่วง 1-15 พฤศจิกายน นะครับ ดาวอังคารยังโคจรอยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อดวงชะตานะครับยังมีโอกาสที่จะมีเงินไหลเวียนผ่านเข้ามือมาอย่างเนืองๆครับเป็นช่วงที่คุณทบทวนวิธีการทำงานสร้างความถนัดนะครับ มองหาวิธีการและโอกาสในเรื่องของการงาน นะครับในช่วงครึ่งเดือนนี้จะเป็นครึ่งเดือนที่ชาวลัคนาราศีมีนจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับกับน้องมั่งมีนะครับ แล้วก็น้องเฮงเฮงที่นอนอยู่ข้างหลังนะครับกดหัวใจกดถูกใจกดติดตามให้พวกเราด้วย ทั้งทาง TikTok Facebook และ YouTube เรามีกันถึง3ช่องทางที่ท่านกดแล้วขอให้เกิดสิ่งที่ดีต่อดวงชะตาผมจะเจาะไปเลย การงานนะครับ เป็นช่วงที่คุณจะแต่งกับงานวิถีชีวิตผูกติดไปกับงานความเป็นไปต่างๆฉุกชักจูงไปสร้างงานนะครับไปสร้างโอกาสคิดเรื่องงานพยายามสร้างงานพยายามหาช่องทางใหม่พยายามพัฒนาช่องทางเดิมหรือพยายามทำอะไรต่างๆให้มันดีมากขึ้นการงานการดำเนินไปนะครับวิถีชีวิตผูกพันเรื่องราวเกี่ยวข้องกับงาน นะครับท่านใดขาดงานก็ต้องรีบไปหางานเพราะว่าหลังวันที่17เนี่ยดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าไปตีโกนกับดาวการงานในรอบปี เกิดสิ่งที่ดีทางการงานเกิดโอกาสเกิดจังหวะที่ดีเราดูกันในดวงชะตาช่วงครึ่งเดือนนี้นะครับก่อนนะ1ถึงวันที่5เนี่ยอินคัมจะเข้ามาก สำหรับนักค้านักขายธุรกิจนะ วันที่5ไปก็เข้าเหมือนเดิมแหละแต่ว่า มันจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะครับ จะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะในช่วงครึ่งเดือนถึงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับ บางท่านอาจจะมีการทบทวนวิธีการหาเงินมีกิจกรรมที่จะต้องทบทวนในเรื่องของรายได้รายรับรายจ่าย นะครับแล้วก็มัน ระวังเรื่องการใช้จ่ายใช้สอยต่างๆให้ดี บางคนอาจจะมีเหตุการณ์ให้ต้องเอาเงินไปใช้จ่ายบางอย่างเกี่ยวข้องกับรถเกี่ยวข้องกับบ้าน เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องหรือมีญาติพี่น้องเข้ามาปรึกษาเรื่องเงินหรือมาคุยเรื่องเงินทองหรือดีคุณได้ไปคุยเรื่องเงินทองกับญาติพี่น้อง ก็ได้นะครับมีญาติพี่น้องมาปรึกษาเรื่องเงินก็ได้ปรึกษาในเรื่องของการหาเงินก็ได้หรือว่าปรึกษาเรื่องเงินนะครับหรือว่าคุณได้ไปพูดคุยเรื่องเงินทอง นะครับมีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะเกี่ยวข้องกับบ้านกับรถต้องเข้าไปจัดการ นะครับในดวงชะตามันยังแปลอย่างหนึ่งว่ามีญาติต่างจังหวัดมีข่าวคราวญาติพี่น้องต่างจังหวัดให้ได้ติดต่อ อิทธิพลของดาวอังคารตรงนี้เนี่ย นะใช้จ่ายเงินต้องระวัง นะครับแต่รายได้แบบแปลกๆรายได้แบบแปลกใหม่ รายได้จากโลกออนไลน์อยู่แล้วเนี่ยดีมากนะครับ แต่ว่ามันเป็นเหมาะทบทวนวิธีการหาเงินวิธีการสร้างสรรค์เงินนะมันจะเกิดรายได้แปลกใหม่ได้เพราะว่าอังคารจะโคจรถอยหลังมาร่วมกับดาวมฤตยู นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงหลังวันที่16จะพักในราศีพฤษภร่วมกับดาวมฤตยู นะครับเงินแบบคาดไม่ถึงเงินกระทันหันนั้นเข้าทันตา เป็นช่วงดวงชะตาที่ ท่านใดบางท่านอาจจะมีการจ่ายเงินเกี่ยวบ้านรถอยู่แล้วเนี่ยแก้ดวงไปนะครับ ถ้าเป็นรายจ่ายที่คุณแบบอยากจ่ายอยู่แล้วแต่ว่าไอ้ดาวราหูยังโคจรอยู่เรือนการเงินท่านใดที่หาเงินจากต่างประเทศหาเงินกับต่างถิ่นหรือมีการพลิกแพลงวิธีการหาเงินการหมุนเงินแบบแปลกๆเกิดขึ้นกับท่าน นะครับวิธีการหาเงินใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับท่านได้ง่ายนะครับบางท่านมีรายได้แบบลับๆรายได้แบบแปลกรายได้แบบคาดไม่ถึง มีรายได้หลายทางหลายช่องทางไม่ได้มีทางเดียวก็เกิดขึ้นได้ด้วยนะแต่รายจ่ายมันมากนะมันเกิดขึ้นได้กระทันหันตลอดต้องกันเงินไว้ นะครับ ในด้านของดวงชะตานะครับในด้านของ การเงินไปแล้วการงานไปแล้วนะครับ การงานจริงๆอ่ะผมจะให้หลังวันที่17จะเริ่มดีนะครับมากกว่าช่วงต้นเดือนแต่ว่า จะต้องบอกว่าหลังวันที่3หรือประมาณวันที่3ธันวานะ ดาวพฤหัสจะเดินหน้าในราศีมีนคือจะให้คุณเต็มกำลังที่ผ่านมาเนี่ยบางท่านก็ดีแล้วล่ะแต่ไม่ได้ดีที่สุดหรอก มันจะดีกว่านั้นสำหรับคนที่ดีอยู่แล้วแต่คนไม่ดีมันก็จะเริ่มดีมีแรงเหวี่ยงดีๆเข้ามาบ้างเพราะว่าพฤหัสจะเดินหน้าเป็นดาวศุภเคราะห์ ในช่วงวันที่3ธันวาจะเกิดคุณนะครับครูบาอาจารย์จะให้คุณนะครับช่วงนี้ให้รีบทบทวนช่วงที่ถอยเนี่ยทบทวนวิธีการสร้างงานสร้างเงินสร้างโอกาสต่างๆนะครับช่วงนั้นจะเป็นช่วงเสวยมากนะครับ จะเหมือนกับแบบ มีคนหว่านเงินหว่านทองหว่านโอกาสต่างๆเข้ามานะให้กับคุณ แต่ช่วงนี้เนี่ยจะมีความถนัดในวงการในวงงานในสิ่งที่ทำหรือรวมถึงบางท่านพยายามสร้างความถนัดใหม่ สร้างอาชีพใหม่บางท่านเนี่ยเกิดอีกอาชีพหนึ่งเกิดอาชีพใหม่ได้ตลอดเวลาเลยในช่วงจังหวะนี้นะครับ ช่วงนี้คุณจะเนื้อหอมมีเสน่ห์นิยมนะครับ อาจจะมีเรื่องผิดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้บ้างนะครับแต่ว่ามีอะไรก็เคลียร์ได้หมด เพราะผู้ใหญ่ยังเกื้อหนุนส่งเสริมดวงชะตา นะครับหรือมีอะไรก็เคลียร์ได้ในดวงเนี่ยนะครับเพราะว่าดวงเนี่ยดาวศุภเคราะห์ให้คุณมากนะครับ คุณจะมีการพัฒนาตัวเองมากขึ้นบางครั้งคุณจะมีเรื่องลบๆบ้างนะเบื่อๆอยากๆบ้างนะมันก็เกิดขึ้นกับคุณได้บ้างแล้วก็มีเรื่องให้ คุณเอา โดนนินทาโดนตำหนินะครับได้บ้างนะดาวอาทิตย์โคจรอยู่แบบเนี้ยคุณอาจจะโดนตำหนิโดนนินทาบ้างจากใครที่คุณไม่รู้จักก็ได้นะไม่ต้องไปสนใจ นะครับแล้วก็ มันอาจจะแปลอย่างหนึ่งว่าท่านใดที่มีหนี้สินมีปัญหามีอุปสรรคใดๆเนี่ย มันจะ ชนะมันจะหมดไปมันจะเริ่มเบาบางท่านใดมีโรคภัยไปหาหมอได้หมอดีแน่ ท่านใดมีคดีความต่างๆมันจะดับไป นะบางท่านอาจจะเกิดศัตรูลับๆเกิดขึ้นนะหรือเป็นคนใกล้ตัวท่านมากที่สุดถ้าเป็นศัตรูแต่ทำอะไรคุณไม่ได้หรอก นะครับ ดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในมุมนี้เนี่ย อาจจะแปลว่ามีเพื่อนนะครับหรือมีคนที่เคยสนิทสนมนานๆทีไม่ค่อยได้คุยมันได้มาติดต่อพูดคุย มีญาติทางไกลญาติต่างจังหวัดในที่ยังมีความแนบแน่นแน่นแฟ้นนะครับติดต่อเข้ามา หรือมันรวมไปถึงว่าเป็นช่วงจังหวะที่อาจจะมีข่าวคราวการเจ็บป่วยของญาติพี่น้องคนในครอบครัวบางท่านอาจจะได้ย้ายที่นอนย้ายที่อยู่หรือซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับ หรืออยู่ดีๆมีรถมันมีรอยขีดหรือมันมีรอยแตกบ้านมีรอยแตกรอยร้าวรอยพังอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้มีข่าวคราวการเจ็บป่วยของญาติผู้หญิงนะเกิดขึ้นได้ด้วยมีปากเสียงกับผู้หญิงได้ง่ายมีปากเสียงกับคนอื่น ได้ง่ายด้วยที่เป็นคนในครอบเป็นคนญาติพี่น้องอ่ะนะก็เกิดขึ้นได้ ญาติพี่น้องเจ็บป่วยอย่างเงี้ยเป็นญาติเราญาติแฟนก็ได้ บางท่านอาจจะ ซ่อมบ้านซ่อมรถย้ายที่อยู่ก็ได้นะมันเป็นลักษณะนั้นก็ได้นะครับบางท่านไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องมรดกหรือได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องมรดก ก็เกิดขึ้นได้นะครับดาวพุธจะเดินเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่9เป็นพินทุบาทอยู่ฉะนั้นเราในช่วงครึ่งเดือนนี้ ให้ระวังมีปากเสียงกับคนรักคู่ครองคู่ครองเจ็บป่วยคู่ครองคุณไปเดินทางไกลนะครับระวังญาติผู้หญิงเจ็บป่วยญาติฝั่งผู้หญิงเจ็บป่วยก็ได้นะครับรวมไปถึงว่ามีปากเสียงกับญาติหรือบุคคลในครอบครัวนะครับ ก็เกิดขึ้นได้ด้วยนะครับระวังการนัดหมายการเอกสารนะครับการสื่อสารหรือมีใครจะส่งเอกสารมาให้คุณก็เขียนชื่อคุณผิดได้นะเขียนที่อยู่คุณผิดได้หรือว่าคุณไปนัดหมายใครให้คำมั่นสัญญาใครจะพูดอะไรต่างๆเนี่ย คนอื่นเขาจะว่าคุณ ไม่ดีนะระวังคุณให้ ไปให้คำมั่นสัญญาใครไว้เนี่ยนะครับมันอาจจะทำไม่ได้นะอะไรในลักษณะนี้เขาจะมองคุณไม่ดีต้องระวังคำพูดการสื่อสารการติดต่อการนัดหมายต่างๆอาจจะเลื่อนมันอาจจะพลาดได้นะครับต้องดูให้ดีเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะนี่เป็นขออนุญาตเขาแล้วนะครับท่านใดปกติผมจะปกปิดข้อมูลเป็นความลับนะท่านให้เปิดเผยได้ก็ เอามาเปิดเผยนะครับ ฝากบอกอาจารย์ด้วยนะครับมหัศจรรย์จริงๆสดๆตอนนี้รับเงินเสน่หาจากแม่บุญธรรมขอเงินแกมา2 ปีไม่ได้มาสดๆ1 ล้านบาทนะครับไม่ใช่ความฝันมันคือเรื่องจริงกราบงามๆแล้วก็เขาก็โชว์เงินในบัญชีเนี่ย1 ล้านบาทนะครับ อันนี้ล่าสุดนะครับ อันนี้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับตอนนี้งานรับเหมาก่อสร้างเข้าเยอะมากคิวยาวถึงสิ้นปี67นะครับอันนี้เขาบูชาก่อนวันเกิดหลังวันเกิดเขางานเข้าเยอะมากนะครับนะไปถึงสิ้นปี67เลยรับเหมาก่อสร้างนะครับได้งานใหญ่นะงานเยอะนะปั๊บก็ถูกหวยเลยนะครับเหลือเชื่อนะครับก็มีวันนี้ผมเอาเครื่องรางโบราณมาให้ดูอันนี้ผมกำลังจะส่งไปให้เขานะครับ นะ16 ดวงโดยประมาณนะวันนี้นะครับ นะเป็นเครื่องรางที่ ใช้วันเดือนปีเกิดของท่าน นะครับมาหาฤกษ์ที่ดีและก็หาช่วงดวงดาวที่ดีนั่นเองนะครับ ในการ สร้างดวงชะตาท่านขึ้นมานะครับ นะผ่านอักขระยันต์โบราณนะครับที่เห็นด้านขวามือของผมเนี่ยนะครับ นะเป็นยันต์ที่แตกต่างจากยันต์ทั่วไปไม่ใช่งานปริ้นนะครับเป็นงานอักขระเขียนด้วยลายมือลงอักขระแบบโบราณนะครับทำให้ยันต์นั้นขลังมาก ยันนี้เนี่ยนะครับรีวิวนะครับประสบการณ์เกิดความอัศจรรย์ต่างๆนะครับค่อนข้างเยอะนะครับ บางท่านก็ได้ผลมากบางท่านได้ผลน้อยบางท่านก็ให้ผลช้านะครับก็มีนะบางท่านได้ผลอย่างรวดเร็วนะครับความอัศจรรย์ของยันเนี่ยนะครับเมื่อวานนะครับก็มีบอกต่อเข้ามาเรื่อยๆนะครับเมื่อวานท่าน หนึ่งนะครับอยู่ต่างประเทศนะครับหลังจากที่ทำยันเสร็จเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้เงิน1 ล้านบาท หลังจากรอเงินก้อนนี้มา2 ปี ทำยันเสร็จวันเดียวเนี่ยได้เงิน1 ล้านบาทเข้าบัญชีทันทีเขาบอกมหัศจรรย์มาก นะครับยันนี้เนี่ยเป็นยันที่เขียนนะครับด้วยลายมือทั้งหมดไม่เหมือนยันทั่วไปนะครับ เป็นยันที่ ขลังมากนะครับนะ ฝากบอกอาจารย์ด้วยนะคะนะครับมหัศจรรย์จริงๆนะครับสดๆตอนนี้นะครับรับเงินเสน่หาจากแม่บุญธรรมขอเงินแกมา2 ปีไม่ได้นะครับ ได้มาสดๆ1 ล้านบาทนะครับไม่ใช่แค่ความฝันมันคือเรื่องจริงนะครับกราบงามๆขอบพระคุณอาจารย์ รีวิวมีค่อนข้างเยอะนะครับนะก็คลิปก่อนๆก็ให้ดูบางคนก็ได้บ้านหลังโตภายใน3 เดือนนะครับคนก็ถูกหวย 5-6 แสนนะครับ 3-4 งวดติดก็มีนะครับอันนี้1 ล้านบาทนะครับ นี่ก็คือเขารอมา2 ปีอะนะครับก้อนนี้ทำยันเสร็จวันเดียวได้เลยนะครับมันมหัศจรรย์กับเขามากนะครับ แต่อันนี้ขออนุญาตเขาแล้วนะครับแล้วก็ไม่เปิดเผยชื่อนะครับนี่เขาอยู่ต่างประเทศนะครับ ก็บางคนเนี่ยก็ เกิดเรื่องมหัศจรรย์แตกต่างกันไปนะครับ คือ ยันเนี่ย ข้าราชการนะครับตำรวจทหารข้าราชการระดับสูงต่างๆนะครับทำกับผมมาค่อนข้างเยอะบางคนได้ขั้นได้ตำแหน่งนะครับได้โยกย้ายตามที่อยากโยกย้ายนะครับบางคนเนี่ย นะก็มีปัญญาในการที่จะพลิกธุรกิจใหม่ขึ้นมาสำหรับพ่อค้าธุรกิจนะครับต่างๆบางคนได้งานใหญ่โครงการใหญ่นะครับ นะซึ่งบางท่านเนี่ย เป็นผู้หญิงก็มีคนเพศตรงข้ามเข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือคือความอัศจรรย์มันแตกต่างกันไปมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลขึ้นอยู่กับพื้นเพแห่งวาสนาด้วยนะครับแต่ว่ายันนี้เสริมดวงชะตาท่านแน่นอนเสริมทุกด้านนะครับนะพุทธศาสตร์เนี่ยหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเคยกล่าวไว้ว่าเนี่ย สร้างขึ้นมาเพื่อปกปักคุ้มภัยดวงชะตาเวลาดวงชะตาท่านบอกว่าถ้ามีภัยมันจะปกปักรักษาได้นะครับภัยในที่นี้หมายถึงภัยด้านของทรัพย์สิน ก็ได้นะครับเช่นเก็บทรัพย์ไม่อยู่นะครับมีปัญหาหนี้สินหรือหาทรัพย์ได้น้อยหรือหาได้มากแต่มีรายจ่ายเยอะหรือบางทีเนี่ยมีเยอะแต่อยู่ดีมีคนมาผลาญถูกโกงเงี้ยนี่คือการ ภัยทางด้านทรัพย์สินนะครับตรงนี้ก็จะบั่นทอนหรือป้องกันนะครับต่างๆให้ดีขึ้นนะครับนะภัยด้านของร่างกายเช่นถูกลอบฆ่าลอบสังหารถูกทำร้ายต่างๆตรงนี้นะครับก็จะปกปักรักษาดวงชะตาให้รอดพ้นจากภัยต่างๆนะครับไม่ว่าภัยด้านของจิตใจที่มาตกกระทบเวลาสวดก็จะเกิดความสบายใจเป็นการน้อมนำเอาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณมาปกรักษาดวงชะตาเพราะว่ายันต์ต่างๆอักขระต่างๆเกี่ยวโยงกับศาสนาทั้งหมดนะครับนะอักขระต่างๆเนี่ยนะครับเป็นตัวย่อแห่งศาสนาทั้งหมด นะครับแล้วก็ลงด้วยมหาฤกษ์ที่ดีนะครับทำให้เสริมดวงชะตาท่านแน่นอนนะครับท่านใดอยากได้เครื่องรางสุดขลังที่มีประสบการณ์และรีวิวบอกต่อมาค่อนข้างเยอะไลน์ worayano1 worayano2 หรือลิงก์ไลน์แอดหน้าช่อง TikTok หรือด้านบนเนี่ยนะครับ YouTube นะครับด้านล่าง YouTube ก็มีนะครับตรง Facebook ก็ตรงหัวข้อเลยนะครับ